ฉายแสงคว้าคอนเสิร์ตเวิลด์ทัวร์จาก หก สาว IVE กรี๊ดสุดเสียง วันที่ สิบหก มกราคมนี้ สาวกไดบือไทยเตรียมแกะท่าเต้นให้เป๊ะ ฉายแสง Adventure นำ IVE The หนึ่ง Stone World Tour in Cinema Show What I Have ภาพยนตร์คอนเสิร์ตครั้งแรกจากวง IVE ซึ่งบันทึกการแสดงสดจากคอนเสิร์ต Encore ที่จัดขึ้นในวันที่ สิบ และ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ เค เอส พี โอ โดมกรุงโซลภาพยนตร์นี้เปิดตัวครั้งแรกในเกาหลีใต้เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ โดยสาวสาว IVE IVE หรือ ไอ บึก จะกลับมาชวนคุณแดนไปกับคอนเสิร์ตเวิลด์ทัวร์ครั้งแรกในรูปแบบภาพยนตร์ พบบันทึกการแสดงสดขนเพลงฮิตต่างๆที่เป็นที่รู้จักของ IVE อาทิ I Am Blue Blood Blue Heart Holy Moly และอื่นๆและการแสดงพิเศษที่สมาชิกวงได้ cover เพลงของศิลปินชื่อดังอื่นๆ เพื่อมอบประสบการณ์ที่หลากหลายและน่าประทับใจให้กับแฟนๆ ปล่อยจอยไปกับ IVE The หนึ่ง เอส ที World Tour in Bangkok วันพฤหัสบดีที่วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโรงภาพยนตร์ IVE เกาหลี ไอเยอ โรมายา ไอเยอ ญี่ปุ่น เอ ไอ วู การออกเสียงภาษาอังกฤษ เอ วี เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้ที่ก่อตั้งและบริหารโดย Starship Entertainment กลุ่มประกอบด้วยสมาชิก หก คนได้แก่เกลยูจิน เรวอนยองลิส และลีซอ กลุ่มนี้เปิดตัวสู่สาธารณะอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยซิงเกิลอัลบั้มเปิดตัว Eleven ชื่อกลุ่ม IVE แปลว่าฉันมีฉันได้ N D ฉันมี โดยมีความหมายว่าแสดงอย่างมั่นใจในสิ่งที่กลุ่มมีต่อผู้ฟังจากซ้ายไปขวา อันยูจินและจางวอนยองเมื่อเข้าร่วมรายการ Produce สี่สิบแปด ในปี สองพันสิบแปด ในปี สองพันสิบแปด อันยูจินและจางวอนยองเข้าร่วมในรายการทีวีเรียลลิตี้เอาชีวิตรอด Produce สี่สิบแปด และอยู่ในอันดับที่ ห้า และ หนึ่ง ตามลำดับ ทั้งสองเปิดตัวต่อสาธารณชน ในฐานะสมาชิกของเกิร์ลกรุ๊ปโปรเจกต์ สอง ปี หก เดือน อีสดอกจันวัน พวกเขาทำงานร่วมกับ ไอ แซด ดอกจันวันจนกระทั่งกลุ่มสิ้นสุดสัญญาและยุบวงในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ฉันได้เปิดตัวซิงเกิลนำเวฟจากมินิอัลบั้มภาษาญี่ปุ่นของกลุ่มที่มีชื่อเดียวกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม Starship Entertainment ประกาศว่าเรจะกลับมาทำกิจกรรมร่วมกับวง เมื่อวางจำหน่ายเวฟก็เข้าสู่ชาร์ตอัลบั้มโอริคอนและชาร์ต Billboard Japan Hot Album ที่อันดับหนึ่ง อัลบั้มนี้ได้รับการรับรองระดับโกลจากสมาคมอุตสาหกรรมแผ่นเสียงแห่งประเทศญี่ปุ่น ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม ครึ่งหลังของการทัวร์ The Prom Queens กำลังดำเนินการรวมถึงการแสดง หก รายการในเอเชีย ตะวันออกเฉียงใต้และไต้หวันทัวร์นี้ดึงดูดผู้ชมได้ เก้าหมื่นเจ็ดพัน คนเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ฉันร่วมมือกับเป๊ปซี่เพื่อปล่อยซิงเกิลโปรโมท I Want ในเดือนสิงหาคมมีการประกาศว่า IVE จะจัดทัวร์ทั่วโลกครั้งแรก Show What I Have เริ่มในเดือนตุลาคมในวันที่ สาม กันยายน มีการประกาศว่าวงจะปล่อยมินิอัลบั้มเปิดตัวในเกาหลี IVE Mine ในเดือนตุลาคม สิบสาม อัลบั้มนี้มีซิงเกิล สาม เพลง โดย สอง เพลงในนั้น Either Way และ Off the Record จะเป็นซิงเกิลนำซิงเกิลที่ สาม Buddy จะออกมาพร้อมกับอัลบั้ม ติดตามข่าวสาร IVE The หนึ่ง ส T World Tour in Bangkok ผ่านช่องทางดังต่อไปนี้ เครื่องหมายสี่เหลี่ยม IVE เครื่องหมายสี่เหลี่ยม IVE THE หนึ่ง ส T World Tour in Cinema เครื่องหมายสี่เหลี่ยม IVE in Thailand เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ไอเอ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมฉายแสง Adventure เครื่องหมายสี่เหลี่ยม SHINee แสง Adventure